กะเพรามาม่าใส่ไส้กรอกวันนี้ต่อยอดไอเดียนะคะ บอกเลยยี่ห้อที่ครูแม็กแนะนำคือไวๆโหไม่ได้สปอนเซอร์ โชว์เต็มเหนียวเลยอะทุกคน แต่ว่าเส้นเขาดีจริงทำไมถึงชอบ เพราะว่า1คือมีรสชาติ 2คือเส้นเขาจะไม่ค่อยเละ เคี้ยวสนุก เขาจะมีความหอมที่เป็น character มาก บอกเลยนะคะ เวลาลวกใส่ลงไปเลยป้าม แล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าแค่ไหนพอเอามาผัดต่อ ถ้าพอเริ่มแตกตัวกลับ จริงๆสำหรับครูแม็กอะแค่นี้พอแล้วนะ ให้มันยังเด้งๆอยู่ทุกคน ปิดไฟเลย เดี๋ยวเราจะย้ายมาผัดกะเพรานะจ๊ะ เอาอันนี้ขึ้นก่อนจ้ะทุกคน เดี๋ยวเส้นเละมาบ นี่ สะเด็ดน้ำด้วย ไม่งั้นเวลาคุณเอาไปผัดอะน้ำมันก็จะไปแฉะอยู่ใน กะเพรามาม่าคุณอ่ะฝากวางไว้แป๊บนึงค่ะ อย่าลืมนะคะ วิธีการหั่นน่ะครูแม็กจะหั่นดูทรงยาวเห็นป่ะ มันจะทำให้ดูแบบน่ากิน แต่ถ้าคุณหั่นแบบเนี้ย ยังไง จิ๋วหลิว เปิดเตา วิธีการผัดใช้น้ำมันหมูค่ะทุกคน ถ้าผัดเส้นน่ะครูแม็กใช้ให้ประมาณ2ช้อนแล้วกัน จะได้ ไม่แห้งคอ กระทะเริ่มร้อนน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ไส้กรอกไปก่อนนะคั่วสักนิดนึงนะโอ้โห อย่าแบบใส่ลงไปแล้วก็ปรุงเลยนะทุกคนมันไม่น่ากินทอดให้มันมีความเหลืองๆนิดนึงมีกรอบๆนิดนึง วิธีการทอดเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะเริ่มเหลืองๆเนี้ยค่ะเนี่ยทุกคน เนี่ยเห็นไหมจะเริ่มเหลืองๆเนี้ย เนี่ยอีกสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวครูแม็กก็จะเริ่มทำการผัดกะเพราแล้วจ้ะ เหมือนเดิมค่ะใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดใครเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยเอากลางๆ เส้นป๊าบ นี่ถ้ากระทะร้อนไม่ต้องกลัวเส้นติดนะคะวันนี้จะผัดผ่านซอสครูแม็กเหมือนเดิม2ช้อนถ้วน2ตักจบช้อนกินข้าว ง่ายไหมแค่นี้เองนะไม่มีอะไรนะปึ้มป๊าบ อ่ะสายชอบพริกไทยโรยหน่อย ถ้าอยากได้สีอ่ะ มาทำให้ดูซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะทุกคน ถ้าชอบสีไม่ต้องเยอะนะ นี่อ่ะ กะเพรามาม่าใส่ไส้กรอกวันนี้ต่อยอดไอเดียนะคะจาก สูตรกะเพราครูแม็กแล้วก็ซอส ที่ลูกศิษย์เอาไปทำเงินหลักแสนไปแล้วนะจ๊ะตอนนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ายังไงลองเอาไปทำดูแล้วสร้างรายได้กันนะจ๊ะ